สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าค่ะ ตอนที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะสำหรับตำนานสองบุปผางามนะคะ เฉินอี้เจียวค่ะ ก็ได้มารายงานเหยียนชิงเจียงว่าฮวาจินซิลสามารถปราบกบฏบริเวณเมืองซีตู โดยใช้กองทัพทหารเพียงแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นเมื่อเหยียนชิงเจียงได้ฟังเขาก็อยากรู้ว่าฮวาจินซิลนั้นมีแผนจะทำอะไรต่อไปอีก ในวันเกิดครบรอบสามขวบของเหยียนเฟยหลิวซึ่งเป็นลูกของฮวาจินซิลแล้วก็เหลียงชิงเจียงนั้น เหยียนชิงเจียงก็ได้ถามเขาว่าต้องการอะไร เหยียนเฟยหลิวจึงตอบว่าเขาต้องการกองทหารนับพัน เพราะเขาเห็นว่าฮวาจินซิลท่านแม่ของเขานั้นมีกองกำลังทหารน้อย จึงต้องการกองทหารนับพันให้ฮวาจินซิลได้นำไปปราบกบฏและปกป้องประเทศชาติเมื่อเหยียนชิงเจียงได้ฟังจึงได้บอกว่าเขาจะมอบทหาร แปดพัน นายให้กับเหยียนเฟยหลิว แต่แท้จริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นแผนของฮวาจินซิลที่บังคับให้เหยียนเฟยหลิวขอทหารมาจากเหยียนชิงเจียง และนางยังได้นำเงินเก็บของนางทั้งหมดให้เฟิงติงนำไปจ้างคนอย่างลับๆให้กับนาง เพราะนางต้องการที่จะสะสมกองกำลังเอาไว้ ที่แคว้นกงเยกำลังจัดพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าอยู่หมิงเฟิงชิงก็ได้เห็นว่าในวันนี้มีขุนนางใหญ่และทหารมามากมาย นางจึงสงสัยว่าองค์ราชินีคงจะรู้ถึงแผนการของนางแล้ว และนางยังได้สงสัยอีกว่าเย่าปี้อิงเป็นคนบอกแผนการนี้ให้กับองค์ราชินีได้ฟัง ทางด้านของเย่าปี้อิงก็ได้มาที่เมืองลึกลับเพื่อร่วมพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้า เพราะนางกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยขององค์ราชินีและแคว้นกงเยขณะนั้นเหยียนเฟยเจี๋ยก็ได้ติดตามเย่าปี้อิงมาถึงสถานที่ทำพิธีเซ่นไหว้เทพเจ้าเช่นกัน โดยที่เขานำตุ๊กตาแกะสลักไม้ของเย่าปี้อิงมาด้วย ทางด้านของหมิงเฟิงชิงก็ได้ตัดสินใจโจมตีแคว้นกงเย่และองค์ราชินี โดยที่จะไม่ทำลายเย่าปี้อิง ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด หมิงเฟิงชิงก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าองค์ราชินีและได้บอกกับทุกคนว่าแท้จริงแล้วเย่าปี้อิงคือลูกสาวของนาง และจะเป็นผู้ปกครองแคว้นกงเย่คนต่อไป เมื่อเหยียนเฟยเจียเห็นว่าหมิงเฟิงชิงกำลังจะทำร้ายแม่ของเขา เหยียนเฟยเจียจึงได้เข้าไปต่อสู้กับหมิงเฟิงชิงทันที เย่าปี้อิงที่ไม่ต้องการให้หมิงเฟิงชิงฆ่าเหยียนเฟยเจียจึงได้เอาตัวของนางเองไปรับมีดแทนเหยียนเฟยเจียทำให้เย่าปี้อิงนั้นตายไปหลังจากหมิงเฟิงชิงเห็นว่าเย่าปี้อิงลูกสาวตนเองนั้นตายด้วยฝีมือของนางทำให้นางนั้นตกใจเป็นอย่างมากและทำอะไรไม่ถูกขณะนั้นกว่าเอ๋อเหลินก็ได้นำทหารที่ซุ่มอยู่อย่างเงียบๆมาต่อสู้กับกองกำลังของหมิงเฟิงชิงในตอนนั้นเองฮวามูจินก็ได้เข้าไปต่อสู้กับหมิงเฟิงชิงแล้วก็ได้พลาดท่าถูกหมิงเฟิงชิงจับตัวไปทางด้านของซงหมิงเลยก็ได้นำคนของเขามาซุ่มโจมตีที่เมืองลึกลับและก็ได้ออกตามหาหมิงเฟิงชิงและฮวามูจินเช่นกันในขณะที่ตวนเย่หลงแล้วก็เหยียนเฟยไปที่กำลังตามหาฮวามูจินอยู่นั้นก็ได้เจอกับซ่งหมิงเล่ยโดยบังเอิญพวกเขาจึงสะกดรอยตามซ่งหมิงเล่ยไปทันทีซ่งหมิงเล่ยเมื่อได้พบกับหมิงเฟิงชิงและฮวามูจินที่กำลังสลบอยู่ทำให้หมิงเฟิงชิงและซ่งหมิงเล่ยนั้นได้โต้เถียงกันเมื่อหมิงเฟิงชิงรู้ว่าตวนเย่หลงแล้วก็เหยียนเฟยไปกำลังแอบฟังอยู่จึงได้อาศัยจังหวะนี้วางแผนทำให้เหยียนเฟยไปเข้าใจว่าซ่งหมิงเล่ยเป็นคนฆ่านางอีกทั้งยังได้บอกกองกำลังของนางให้สังหารซ่งหมิงเล่ยเพื่อไม่ให้เหยียนเฟยไปรู้ว่านางกับซ่งหมิงเล่ยนั้นเป็นพวกเดียวกันในขณะที่หมิงเฟิงชิงกำลังจะตายนั้นนางก็ได้บอกกับซ่งหมิงเล่ยว่าต่อจากนี้ไปเขาเป็นคนกำหนดชีวิตของเขาเองทางด้านของตวนเย่หลงและเหยียนเฟยไปจึงได้อาศัยจังหวะนี้เข้าไปช่วยฮวามูจินออกมาแต่ในระหว่างที่กำลังหนีก็ได้บังเอิญไปแตะถูกกับดักทำให้อาวุธลับที่ถูกซ่อนอยู่นั้นพุ่งมาโจมตีพวกเขาแต่พวกเขาก็สามารถหนีมายังประตูทางออกได้ ในขณะนั้นคนของซ่งหมิงเลยก็ได้มาโจมตีพวกเขาเหยียนเฟยไปที่กำลังบาดเจ็บอยู่ต้องการให้ตวนเย่หลงพาฮวามูจินหนีไปก่อนเขาจะต่อสู้ถ่วงเวลาเอาไว้ให้แต่ฮวามูจินต้องการที่จะต่อสู้เพื่อช่วยเหลือเหยียนเฟยไปนางจึงได้ผลักตวนเย่หลงออกไปยังประตูทางออกเพียงคนเดียว ทางด้านซ่งหมิงเลยจึงได้อาศัยจังหวะที่ทั้งสองกำลังสู้กันอยู่กับคนของเขานั้นยิงลูกธนูใส่เหยียนเฟยไปและจับตัวฮวามูจินไป โหซับซ้อนมากๆนะคะสำหรับตอนที่ สี่สิบสาม ค่ะนี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญของตอนนี้นะคะเดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ สี่สิบสี่ ของตำนานสองบุปผางามนะคะกำลังเข้มข้นเลยค่ะไว้พบกันนะคะหวานลาไปก่อนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ